เตาไปประกอบไส้เองพี่จ่ามีแบ่งปันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆที่ทำเตาเผาถ่านหรือกำลังมีธุรกิจเผาถ่านอยู่ใครนะครับที่กำลังต้องการ body แบบนี้นะครับ เอาไปใส่ไส้เองนะครับนึกออกไหมเอาไปคือ body ทุกอย่างพี่จ่าทำสำเร็จรูปแบบนี้นะครับ เพียงแค่เอาไปทำใส่ไส้เอง คือหนึ่งทำไมต้องให้ใส่ไส้เองหนึ่ง กรณีพี่น้องมีไส้อยู่แล้ว หรือหาไส้ได้ หรือต้องการจะให้มันทนทานแบบยาวนานเลย จะเป็นสแตนเลสอะไรประมาณนี้นะครับ ท่านก็ไปหาซื้อไส้สแตนเลสเพื่อเอามาบรรจุเข้าไปในเตาใบนี้ได้นี่นะครับ ตัวนี้เจ้าออปติมัส2,500นะครับ2,500 ลิตร ตัวนี้ พี่จ่าพอดีไปที่ทำชลบุรีมาก็เคยไปเห็นฝามันมีปัญหาเยอะพี่จ่าก็เลยทำแบบนี้มาเลย แบบให้มันจิกมาเลยนะครับ จิกเข้าไปในตัว ร่องประเก็นร่องตัวนี้นะครับ มันสามารถใช้กับเซรามิกไฟเบอร์ได้นะครับ หรือลังกระดาษ ชุบน้ำได้หมดนะครับ กระดาษชุบน้ำแล้วก็เป็นเซรามิกไฟเบอร์นะครับเน้นพี่จ่าเน้นไปที่เซรามิกไฟเบอร์ชุบน้ำ นะครับเพื่อ ป้องกันไม่ให้มันคัน และป้องกันไม่ให้มันเข้าจมูกเรานะครับเซรามิกไฟเบอร์เนี่ยท่านสามารถจุ่มแช่น้ำได้เลย เอาน้ำพรมก็ได้ แต่ไม่ให้เปียกมากเกินไปนะก็คือสามารถมาแปะร่องนี้ได้เลย แล้วก็เอาตัวนี้จิกเข้าไป ซึ่งเป็นอะไรที่จะค้นพบจากประสบการณ์นี้ที่ไปแก้ไขงานมาก็เลยอ่ะใช้เซรามิกไฟเบอร์จุ่มน้ำชุบน้ำหรือพี่ๆทำกำลังทำอยู่นะฮะใครที่อยู่ทางบ้านนะครับเทคนิคการเอา ใช้เซรามิกไฟเบอร์นะครับมันใช้ได้ยาวนานนะเราฉีดน้ำเอาเพื่อไม่ให้มันคัน เพื่อไม่ให้มันเข้าจมูกท่านเป็นอันตรายต่อสุขภาพท่านนะครับใช้น้ำฉีดพรมก็ได้ แล้วก็เอามาแปะร่องก็ได้ดังนั้นที่จะมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบประมาณนี้ว่าพี่จะมีแบ่งปันชุด body แบบนี้รวมฝาแบบนี้ทุกอย่างนะครับท่านเอาไปประกอบเองนะครับจะเป็น body เหล็กแบบนี้นะไม่เกี่ยวกับเซรามิกไฟเบอร์นะครับไม่ได้หุ้มให้นะฮะ ก็คือมันแบบเปลือกเหล็กเลยท่านก็สามารถออกแบบอย่างอื่นได้เลย ท่านจะหุ้มแบบไหนก็ได้ไปสั่งเขาพับสังกะสีมา หรือซื้อลายสังกะสีต่างหากให้เขาพับมา ก็แล้วแต่ท่านนะครับพี่จ่าจัดปล่อยแบบนี้นะครับ อยู่ที่ 39999 นะครับ 39,919 บาทไม่รวมส่งนะครับ ท่านสามารถเอาไปใส่ไส้ตามที่ท่านต้องการได้ เล็กใหญ่ตามที่ท่านต้องชอบนะครับ แล้วก็จะเป็นสแตนเลสก็ ทำได้นะเพื่อลดต้นทุนให้ท่านเองนะพี่จ่าลดต้นทุนให้ เพราะว่าพี่จ่าไม่ต้องมาเสียค่าแรงประกอบแล้วพี่จ่าประกอบแค่ตัว body นี้มานะครับทำมันอยู่2วัน2วันได้2-3 วันนี่แหละเพราะตัวต่อไปอาจจะเร็วขึ้นเพราะว่าพี่จ่าทำแบบนี้นะครับพร้อมลิขสิทธิ์ของพี่จ่าไปเลยเอา body แบบนี้ไปทำได้เลยนะครับ ท่านจะไปทำ ใช้เองนะครับเน้นใช้เองนะ ถ้าจะทำจำหน่ายก็ อยู่ที่ท่านแหละท่านฝีมือท่านเองนะครับแล้วแต่ท่านจะประกอบขายก็ได้พี่จ่าก็เป็นคนไม่หวงอยู่แล้วเนาะ ก็เหล็กขนาด body ขนาด3มิลนะครับ3มิลนะฮะแล้วก็ ประกอบให้อย่างดีนะครับฉากกรอบประตูเนี่ยเป็นตัว5มิลนะครับ2 นิ้ว5มิลนะครับก็แข็งแรงพี่จะเลือกตัวแข็งๆอยู่แล้วเพราะว่าการทำวงกบแบบนี้จะทำให้ประตูไม่ดุ้งนะครับประตูไม่ดุ้งประตูไม่บิดเบี้ยวลดการบิดเบี้ยวนะครับถ้าเหล็กเราไม่หนาไม่ใหญ่จริงๆเนี่ยนะครับ ก็ มานี้นะครับชุดน้ำส้มผลไม้ก็ไปทำประกอบเอาเองนะเป็นการเรียนรู้เป็นการต่อยอดของท่านเองนะครับพี่จ๋าก็มี2เวอร์ชันแบบสำเร็จรูปก็มีนะครับตัวนี้ก็6999นะครับ69999 9 โอเค9 5 ตัวนะครับอย่าเข้าใจผิดเดี๋ยววิดราม่าอีกคนชอบจับผิดเยอะนะครับนิดๆหน่อยๆก็เอาแล้ว5 บาท 10อ่ะประมาณนี้นะพี่จ๋าก็มาแบ่งปันตัวนี้ให้นะครับไป ไม่รวมส่งก็คือมันจะขนส่งง่ายตัวนี้ body สามารถใส่รถกระบะตอนเดียวนะครับหรือรถ cab ได้ก็คือโผล่ cab ไปหน่อยนึงนะครับเปิดท้ายด้านข้างก็ใส่พี่จ๋าทำโอ้ยทำอย่างดีนะครับแน่นหนาแน่นหนานะครับแข็งแรงประตูนี่ลื่นปึ๊ดเลยนะครับประตูเนี่ยใช้ปีกผีเสื้อนะครับปีกผีเสื้อรถดำ ตัวนี้นะครับแล้วก็มันสามารถหยอด อาจารบีได้นะครับอาจารบีได้ตัวนี้ในกรณีที่มันลื่นในอนาคตนะครับก็เอามาให้ท่านได้เห็นโฉมตัวนี้นะครับเป็นเจ้าออปติมัสนะครับออปติมัส 2005 นะครับ เป็นตัวที่ ทำเสร็จเมื่อวานนะใครอยากได้นะครับจองคิวเข้ามาเลยนะครับ4 9 เอ้ย3 9 3 9 9 9 9นะครับไม่รวมส่งนะครับไม่รวมส่งใครอยากได้เอารถมารับเอาเลยนะครับแต่ว่าต้องจองคิวนิดนึงนะพี่อยากต้องทำ body ทรงนี้ แล้วก็ ทำให้กับคิวอื่นๆที่รออยู่นะครับพี่จะเน้นคุณภาพนะครับเน้นคุณภาพเน้นแบบเจออะไรมาหลายๆอย่างแล้วตัวเองเอามาปรับปรุงดีกว่าแล้วก็ ถ้าไปทำสวยงามมากมายลดค่าใช้จ่ายลงมานะครับ ถ้าทำสวยแล้วไม่เหลืออะไรเลยพี่อยากไปทำดีกว่านะครับโอเคนะครับเจริญพร เบอร์โทร